โอเคครับนะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนะ ก็ขออนุญาต Merry Christmas ย้อนหลังนะครับนะ แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้านั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์กันใหม่ล่าสุดของทางด้าน LINE เกมเศรษฐีดีกว่านะครับ ดูเหมือนจะเป็นอีเวนต์เลหลังนะครับนะ เดี๋ยวเราไล่กันทีละตัวเลยจากบนลงล่างเนาะ ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นจูนี่เนาะ จะเป็นสายล้มนะ ส่วนจูน่าเนี่ยจะเป็นสายวิกนะครับนะ อ๋อ ต้องลืมไปมันชื่อ Evo เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นจูนี่กับจูน่าเฉยๆอ่ะ มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะ ไอตัวเนี้ยจะเป็น Evo นะครับเนาะ เวลาพูดต้องใช้ Evo ด้วย จะได้ไม่สับสน Evo จูนี่เนี่ยจะเป็นสายล้มนะ ส่วน Evo จูน่าเนี่ยจะเป็นสาย Victory นะครับนะ เผื่อใครสับสนนะ โอเค อันต่อไปจะเป็นทางด้านของ Evo ก่อนนะครับนะ อ่า อันที่สี่ก็จะเป็น Evo Eva นะครับนะ เป็นสายวิกนะ Eva นะ แล้วก็อันที่ห้าก็เป็น Evo Artemis นั่นเองนะครับนะ ก็เป็นสายวิกเช่นกันนะ อันที่หกก็ Evo Eloni นะครับนะ เป็นสายไฮบริดนะครับ แต่ว่าจะนิยมเล่นเป็นวิกซะส่วนใหญ่ แล้วก็อันที่เจ็ดนะก็จะเป็น Evo Moonlight Genie นะครับนะ ก็เป็นนาเดียทักษะผสมนั่นเองนะ แล้วก็อันต่อมาเป็น Evo Naomi นะ ก็เป็นสายวิทย์เหมือนกันนะครับนะ แล้วก็อันต่อมาเป็น Evo Immortal Mimian อันนี้จะเป็นสายล้มละลายนะครับนะ แล้วก็อันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับนะ Evo Snow เอ้ยมันชื่อ Snow Queen Isabel ต่างหากนะ ก็อันนี้สายเป็น Balance นะครับนะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นทางด้านของ Ice เลอบังนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูรายละเอียดอื่นๆก่อนนะ อะไรปะ โอเคครับนะ ก็อีเวนต์นี้จะมีทางด้านของอัปเดต อัปเดตเป็นตัวละครตำนานได้นะครับ เราสามารถไปเติมแสงแห่งตำนานในร้านค้า แล้วก็เอาตัวละครนั้นมาอัปเกรดเป็นระดับตำนานได้นั่นเองนะครับนะ โอเค แล้วก็วิธีการตามหาของอีเวนต์นี้นะครับนะ ให้เราเก็บปราสาทไฟ A บวกสองชิ้น ปราสาททอง A บวกสองชิ้น ตามด้วยปราสาทน้ำแข็ง A บวกอีกสองชิ้น เพื่อมาแลกเป็นทางด้านของแร่สวยงาม S นั่นเองนะครับนะ แล้วก็เเราสามารถตามหาชิ้นส่วนอัญมณี costume เพื่อมาแลกเป็นกล่องเลือกอัญมณี costume ได้ด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าตรงนี้นะ ก็ไอซ์ เลอบังแล้วก็ควีน ไว้สโนควีนอิงซาเบลเนี่ยใช้ S ทั้งหมดสามชิ้น แล้วก็ Immortal Mimian Evo Naomi Evo Jinny นะครับนะใช้ S ทั้งหมดสี่ชิ้นนะ Evo Eloni Evo Artemis Evo Eva Evo Gone Evo Lu Juna แล้วก็ Evo Juni นะครับนะ ใช้ S ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวละครไหนน่าสนใจบ้างนะ เริ่มด้วยตัวละครที่น่าสนใจที่สุดผมมองว่าเป็นตัวนี้ครับนะ Evo Juni นั่นเองนะครับนะ ก็จะเป็นความสามารถสับเปลี่ยนตำแหน่งนะครับนะ แล้วก็มีชาร์จโล่ขังฟอง แปนเด้ง เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอก skill ไทเทเนียมคือโคตรครบเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ผมมองว่า คือตัวนี้มันมี skill เปลี่ยนเป็นหุ่นหุ่นไล่กาหรือว่าหุ่นกระบอกให้ แถมมี skill ป้องกันการเคลื่อนย้ายสองครั้ง เรียกได้ว่าเราไม่ต้องไปต้องไปหาหมวกไทเทเนียมมาใส่เปลืองโล่ แล้วมีแปนเด้งในตัวอีกอ่ะ คืออะไรมันจะครบขนาดนี้มันมีสามจี้อยู่ในตัวเดียวเลย แถมยังมีความสามารถที่แบบ อ่า เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคิดดูก็คือทุกๆการทอยเต๋าเนี่ยมันจะสร้างวิญญาณผีเสื้อ และถ้าเราไปตกวิญญาณผีเสื้อจะทำการเปลี่ยนตำแหน่งกับศัตรูซึ่งไอ้ skill เนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเว้ยอะไรมันจะดีขนาดนั้นอ่ะการที่เราได้ skill ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะบอกไว้ก่อน แถมมันยังมีชาร์จโล่แล้วมีขังฟองศัตรูอีกอ่ะอะไรจะครบเครื่องปานนี้คือป้องกันได้ดีมากมีชาร์จโล่ให้มีหมวกให้มีหุ่นไล่กาให้มีแปนให้มีขังฟองอีก อะไรจะดีขนาดนี้ครับ ผมบอกว่า Evo Juni เนี่ยเป็นอีก เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีมากเลยนะครับนะ แล้วก็อยู่อันดับ top ของเซิร์ฟด้วยนะ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ย น่าตามหามากเลยนะครับนะ มันเป็นตัวละครล้มละลายด้วยนะ เล่นง่ายนะครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็น Evo Eloni นั่นเองนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสาย Hybrid นะ จะเล่นเป็นแบบเอ่อล่มก็ได้วิกก็ได้นะ แต่ส่วนตัวจะชอบเล่นเป็น Victory มากกว่านะครับนะ เดี๋ยวไว้ค่อยทำรีวิวแล้วกันนะ ไอตัวเนี้ยมันข้อดีก็คือมันไม่เก่งนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะ มันจะต้องพึ่งอ่า อีจีที่มีชื่อว่า Monster นั่นเองเนาะอะไรตระกูล Monster ตั้งแล้วแต่ Lemon Red Monster อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตระกูล Monster เนี่ย มันจะใช้กับเอโวโลนี่ได้นะ ส่วนอาร์ทิมิสเนี่ยผมมองว่า patch นี้มันก็โดนแก้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยนะไม่ได้แนะนำเท่าไหร่ ส่วนเอวาเนี่ย มันเก่งแต่ว่า skill มันยังไงดีล่ะ เออ มันสำหรับผมส่วนตัวผมก็ไม่เคยเล่นแต่รู้สึกว่ามันเล่นค่อนข้างยากนะ ส่วนกรเนี่ยก็ อ่าเป็นอีกตัวนึงที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าความสามารถอาจจะ ไม่ได้สุดเท่ากับทางด้านของ Evo Juni นะครับนะ ส่วน Evo Juna นะครับนะ เป็นเป็นสายวิกที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย ถ้าเราสามารถสร้างสวนผีเสื้อได้เยอะๆ แต่ว่าข้อเสียเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ สวนผีเสื้อไม่ค่อยออกนะพูดตามตรงเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ่อ Evo Juna เนี่ยมัน ด้อยเรื่องเอ่อถ้ามันไม่มีแปนแล้วมันจะเล่นยากนะครับนะ ส่วน ตัวล่างลงมาเนี่ย ผมมองว่า Immortal m i m i a n เนี่ยก็เอาไปสู้ได้อยู่บ้างนะครับนะ เพราะว่าตัวมันเนี่ยมี skill เวลาเราแปลงร่างเนี่ย เราสามารถอ่า เราสามารถอัญเชิญ skill คุกคุกแห่งกาลเวลาพิเศษมาได้ก็คือ เราจะได้รับป้องกัน buff ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ซึ่งเอาไว้ใช้กันอุ้มแมวของคีมุนได้นะครับนะเวลาเราแปลงร่างนะ พอเวลาเดี๋ยวก่อนอ่านี่ไงพรแห่งเวลานะ มันจะป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายที่จะใช้กับเรา ซึ่งรวมถึงเป็น skill อุ้มเท้าของคีมุนด้วยนะครับนะพูดง่ายๆก็คือถ้ามีเมียนแปลงร่างอยู่เรื่อยๆ ก็สามารถกัน skill เอ่ออุ้มอุ้มเท้าแมวของคีมุนได้นั่นเองเนาะก็ผมมองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน ยิ่งเป็น Immortal Mimian เนี่ยมันจัดเซตดีๆเนี่ยมันไปสู้กับอ่าทางด้านของเอ่อไก่อาได้พอพอบ้างนะครับนะพอสู้ได้อยู่บ้างนะ ผมมองว่าก็เป็น อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เอาไปสู้ได้หลาย ๆ ตัวเลยแหละนะ โอเคเนาะก็ในตัวละครอีเวนต์นี้ที่ผมสนใจก็จะมีหนึ่งเอ่อ Evo Juni นะที่เป็นสายลมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Immortal Mimian แทนนั่นเองนะแต่เดี๋ยวเรามาดูอ่าก่อนดีกว่านะว่าแบบไหนนะจะเหมือนจะเป็นการสุ่มกุญแจนะครับนะ เดี๋ยวเราจะใช้กุญแจแจ็คพอตห้าเนี่ยสุ่มไปก่อนนะ คือมันต้องตามหา A บวกอย่างละสิบชิ้นนะ อุ้ยได้ A บวกปราสาททองพอดีเลย ผมเนี่ยจะลองสุ่มไปประมาณสัก สองถึงสามพัน ก่อนนะ ลองดูว่าเราได้อะไรมาบ้างเนาะ ตอนนี้เราได้ A บวกมาอย่างละชิ้นนะ คือมันจะมีการสุ่มสองแบบนะครับ สุ่มแจ็คพอตแบบสิบเพชรกับสุ่มแบบเมกาแจ็คพอต ถ้าเราสุ่มแบบเมกาแจ็คพอตโอกาสที่วัตถุดิบจะออกก็จะมีมากขึ้นนั่นเองนะครับนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราดูดิเราได้อะไรมา อ่า อยู่ไหนวะ อ่า นี่ไง ก็ได้ A บวกทางนั้นของปราสาทไฟกับปราสาท อ่า ทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเค เมื่อกี้มือลั่นไปกดปิดคลิปเฉยเลยนะ ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไป เริ่มสุ่มเลยดีกว่านะ อ๋อขอดูอัตราก่อน จะได้รู้ว่าอันไหนล็อกนะ โอเคนะ อัตราการออกของ ชิ้นส่วนนะครับนะ ก็ปราสาทไฟ A บวกจะอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปราสาททองอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ปราสาทน้ำแข็งอยู่ที่ ศูนย์จุดหก นั่นเองนะครับเนาะ อันนี้เป็นแบบการสุ่มแจ็คพอต สิบ ชิ้นนะ ส่วนอันนี้อันต่อไปนะครับนะ จะเป็นการสุ่มแบบเมกาแจ็คพอตนะครับนะ จะอยู่ จะมันคือการสุ่มเมกาแจ็คพอตก็จะเพิ่มโอกาสการ drop ของไอเทมนั่นเองนะครับนะ ปราสาทไฟเนี่ยเพิ่มเป็น สิบเอ็ดเปอร์ ปราสาททองเนี่ยเพิ่มเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปราสาทน้ำแข็งเพิ่มเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอัญมณี costume เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค พวกนี้คืออีเวนต์นี้มันล็อกทางด้านของ ปราสาทน้ำแข็งนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็พอดีเลยครับนะเมื่อกี้มีคนมาทำฝ้าที่บ้านนะ เสียงก็จะรบกวนนิดหน่อยนะครับนะ แล้วก็เป็นร้านโปรโมชั่น lucky ลึกลับนะครับนะ ประมาณสามเหรียญหรือประมาณน่าจะเก้าสิบเก้าบาทไหม เราได้ทางด้านของหินเพชร ห้าพัน คูณสองก็คือ หนึ่งหมื่น หินเพชร แล้วก็ตั๋วแปรรูปแม่นยำอีกหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ โอเค เดี๋ยวเราขอสุ่มเศษออกก่อน อ่า โอเค หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับนะ ก็ เราจะสุ่มให้เหลือ สองพัน เพชรหนึ่งไม่ใช่ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรนะครับ แล้วเรามาดูว่าเราได้อะไรบ้างเนาะ เปิดมาเป็นปราสาทไฟเลยครับนะ โอ้โห ทองเอาไปไกลๆได้ไหมรำคาญเนี่ย ไอแพ็คไอมาม่าไอมาไอแพ็คมาม่าห้าอันเนี่ย ไม่ต้องเอามาเลยรำคาญ แล้วก็ทองเนี่ยเอามาทำไม คือผู้เล่นใหม่อาจจะชอบนะ แต่ผู้เล่นที่ว่าเล่นมาสักพักนึงอ่ะ จะรู้ว่าทองเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรไม่อยากได้เลย เฮ้ย อันนี้ ผมยังไม่เห็นปราสาทน้ำแข็งเลยนะ โอ้โห รีมัส ยังจะกล้าเอามาใส่
หรือว่าทำตกกินไหนไอ้เละเป็น ไอ้นี่ตรงนี้รุด
ของตัวมันซึมเหรอวะตรงนั้นเดี๋ยวนะ
อ๋อ ได้แล้วปราสาทน้ำแข็ง
ว่ามันกาที่นี่มันอยู่ที่ว่านอตมาหรือว่า
มามันเป็นมันเป็น
ลงมาทำ
อ่า โอเค เรียบร้อยไหม
เออเดี๋ยวผมไปเลยไปเลยละ
ถ้าได้ซุปเปอร์คาร์ช้างมาก็น่าจะดีเหมือนกันนะ คืออย่างน้อยไม่ได้ไม่ได้อะไรมาได้ซุปเปอร์คาร์ช้างมาก็ยังดีนะ โอเค เราได้มา คืนมาทั้งหมด ห้าสิบ เพชรเนาะ แล้วก็ได้แพ็ค login A บวกมาหนึ่งชิ้นนะ โอเค อ่ะ แล้วก็มีเว็บ login master นะครับนะก็คือไป login แล้วก็รับของรางวัลมานั่นเองนะ อ่า แล้วก็ได้แพ็ค S บวกมาด้วยได้อะไรมาครับนะ โอ้โห การ์ดสมัยพระบรมโกศพระเจ้าเหาเลยนะ โอเค เราได้อะไรมาบ้างเมื่อกี้ เราได้ A บวกไฟมาทั้งหมด สี่ ชิ้น A บวกปราสาทมา สอง ชิ้น แล้วก็ A บวกน้ำแข็งมาแค่ชิ้นเดียวเองนะครับนะ น่าเศร้านะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่านะครับนะ เราจะสุ่มให้เหลือประมาณหมื่นเพชรหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรนะ เพื่อดูว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ แต่ทำไมสุ่มเมกาแจ็คพอตแล้วกูรู้สึกว่ามันออกยากกว่าปกติวะ ถึงมันจะมีอะไรดีๆมากขึ้นก็เถอะนะ แต่กดไม่ค่อยจะได้เลย มาม่าสามสิบชิ้น เออเอาเข้าไป แมวทองกูอะไรก็ได้ โอ้โห แพ็ครับประกัน หนักกว่าเดิมอีก ทองอีกแล้ว แคทเธอรีนชุดว่ายน้ำอุ้ย เฮ้ย ภาษาน้ำแข็งครับนะ ไม่ได้หรอก มาม่าห้าบาท เนี่ยเนี่ยไอ้นี้มันมาหลายรอบแล้วนะ อุ้ยได้ได้รับชิ้นส่วนอัญมณี costume นะครับนะ ก็ถ้าเกิดเก็บครบคุณก็สามารถเลือกอัญมณี costume ได้นะ อ่ะปราสาททองครับนะ อ่าได้รับปราสาทน้ำแข็ง ปราสาทไฟจ้า โอเค เอบวกครับนะ กล่องนี้แล้วเอามาทำหอกหักเลย ไหนดูสิ ก่อนหนึ่งหมื่นเพชรเราจะได้ S ครบสักสี่ชิ้นไหม ถ้าได้สักสี่ชิ้นอ้อพอมีหวังอยู่ ไม่ใช่พูดผิด หมายถึงเอ่อไอตัวปราสาทน้ำแข็งโดแหมพูดผิด ถ้าได้ S ครบสี่ชิ้นนี่ภายในพันหนึ่งนี่โคตรเก่งเลยแหละ เอออัญมณีเหรอ อุ้ยตายเปิดเกิน โอเค เดี๋ยวเราเปิดมาทั้งหมดเท่าไหร่วะ เปิดมาทั้งหมดจะสี่พันเพชรแล้วนะ ดูดิว่าเราได้อะไรมาบ้างไหม อ่า นี่ไง เปิดครบสี่พันทุกๆการเปิดครบประมาณสองพันไหมวะ เดี๋ยวเช็คก่อน อ่ะ เปิดแพ็ค แบบเมกาแจ็คพอตครบสี่สิบครั้งก็คือ สองพัน เพชร เราจะได้คืนมา เราจะได้แพ็คพิเศษคืนมานั่นเองเนาะ ก็แพ็คนี้นะครับนะ ได้ปราสาททองนะ ก็เราส่งไปประมาณ สองถึงสามพัน เพชรแล้วนะ ให้ให้กลมๆไว้ก่อนนะ เพราะจำไม่ได้หรอกว่าส่งไปเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเราลองล็อก login รับของหน่อยดิ อ่า ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเรากดต่อเลยดีกว่านะ มาดูกันว่าเราจะได้ A บวกมาสักกี่ชิ้นนะ อุ้ยหนึ่งร้อย ปราสาทไฟอ่ะ อือฮึ ทองห้าหมื่นอาจ้า อ๋อจ้า ปราสาทไฟอีกแล้วอะ ปราสาททองนะครับจังหวะนี้ แตกสามพันเพชรเลย ให้เขารู้นี่ว่าสามพันเพชรมันมีอยู่จริงนะ เออ ปราสาทไฟนะ ตอนนี้กูยังไม่เห็นปราสาทน้ำแข็งเลย เธอไปอยู่ไหนปราสาทน้ำแข็ง ปราสาทไฟไม่เอา เออ ปราสาทน้ำแข็ง อันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปนับ กูแช่ขวาอย่างเดียวแล้ว เป็นคนชอบแช่ขวา โอเค ห้าสิบเพชรนะครับนะ เดี๋ยวรับคืนมาดูดิเราได้อะไรมาบ้าง กดไม่ติดเว้ย อ่ะ ได้คืนมาทั้งหมดอีกสามร้อยเพชรนะครับนะ แล้วก็ตอนนี้เราได้อ่า A บวกมาประมาณสามชิ้นนะครับนะ ก็เป้าหมายของเราเนี่ยต้องใช้ประมาณสิบชิ้นนะ ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางทีนะครับนะ คิดว่าเราจะได้สักครึ่งหนึ่งก่อนไหมเนี่ย คืออย่างน้อยได้มาสัก เอ้ย ได้สี่ชิ้นแล้วครับนะ แหมขาดอีกแค่หกชิ้นนะ แค่หกชิ้น โอเค ประมาณนี้ไว้ก่อน ค้างไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะขอดูก่อนนะ เพราะเราได้ S มาประมาณสองชิ้นแล้วนะ ใช่ได้ S ประมาณสองชิ้น แต่ว่า ดูเหมือนว่าปราสาททองเราจะได้ห้าชิ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะ ปราสาททองมันน่าจะไม่ล็อกแหละ น่าจะนะ อืม ก็เราต้องใช้ S ทั้งหมดห้าชิ้นเนาะ ก็ A บวกประมาณสิบชิ้นนั่นเองนะ อย่างละสิบชิ้น มาพร้อมแล้วต่อกัน โอเค ปราสาทไฟนะ คือครบแล้ว ปราสาทไทยมาปราสาททองนะ มา บ้านทรายทอง ปิดอีเวนต์ฉลองปีใหม่ซะหน่อย พี่ฮยอนลังจ้า อืม ปราสาทน้ำแข็งหายเงียบกิ๊บเลยนะ หายตัวไปกับสายลม เงียบกิ๊บ ปราสาททองครับนะ พันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลย โอ้โห เออสินชิ้นส่วนอัญมณีคอสตูมว่ะ แต่ไม่ได้อยากได้ปะ คือถ้าไม่แตก ถ้าไม่แตกพันเพชรหรือไม่ได้ อ่าปราสาทน้ำแข็งมาพอดีเลย ได้ครึ่งคางแล้วนะ ครึ่งคางก็อีกประมาณ แปดพันเจ็ด แม่เจ้า น้ำตาร้องไหล พัน พันหนึ่ง A บวกชิ้นหนึ่งนี่ก็โอ้โหแรงอยู่นะ เกินปุ้มปุ้ย เออปราสาททองลามันหลอกหลอนกูแล้ว แตกสักสามพันเพชรดิ จะได้สมต่อนี่ แตกสักสามพันเพชรดิ จิ้มยังไงให้ได้สามพันวะ ต้องท่องคาถาอะไรวะ อุ้ยมันหลบกูทุกรอบเลย ไม่ก็กูก็หลบมันนี่แหละ อุ้ยจิ้มไหลรัวๆเลยครับเพชรนะ กด กดไม่เกรงใจใครครับนะ เดี๋ยวแล้วเจ็ดพันเรามาเช็คกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะ เพราะส่วนตัวอีเวนต์นี้ก็อยากได้มานานแล้วแหละนะ ถึงไม่รู้จะเอาไปเล่นกับอะไร แต่ก็จะทำไว้ก่อน กะว่าอะไรนะ ผมเคยพูดไว้ก่อนคลิปที่แล้วแบบ ตั้งเป้าหมายหนึ่งหมื่นเพชร เอ้ยสองหมื่นเพชรใช่ไหมจ้างหัวมันครับ พูดง่ายๆ โอ้โหสามพันเพชรแมวเลย หลบหมดเลย คือไอ้ไอ้ยมณีคอสตูมก็ก็ดีนะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากได้อะเออ พูดตรงๆนะ อือหือมาม่า มาม่าห้าบาท ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับถุง ฉับคอให้ได้ร้อยเพชรคืนมานะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็กฟรีก่อน ได้ S เลยไหมแม่แบบเปิดมาได้ S นี่คือ อืม อ่ะอ่ะอ่ะเลื่อนหาก่อนเผื่อมีอะไรตกค้างนะ มีแต่เกลือกับเกลือ เปิดได้อะไรเอ่ย โอ้โห สุดยอด อะไรวะ เข็มทิศของนักเดินทางหรือเปล่าวะ อ่านไม่ค่อยชัด แม่เจ้า เอาไปขึ้นหิ้งตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะเนี่ย โอ้โห แซลลี่ ดีมากนะ เดี๋ยวเอาไปตั้งขึ้นหิ้งเป็นพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะ เลิศ เลิศมาก ตอนนี้ A บวกเราได้แค่ครึ่งหนึ่งเองนะ ยังต้องตามหาอีกตั้งห้าชิ้นนะครับ กับเพชรอีกทั้งหมด เจ็ดพัน นะ ถ้าจะยากซะแล้ว หมื่น หมื่นห้านี้จะไม่ปิด คือ คือรวมไปรวมมานี่เพชรก็เกือบหมื่นห้าแล้วนะ โอ้โห ปราสาทน้ำแข็งหลบกูทุกดอกเลย โผล่นะ แต่กูกดไม่โดนอ่ะ นั่นแหละปัญหา มา เดี๋ยวเราลองสุ่มแบบสิบเพชรดูนะ เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น คือสิบเพชรเนี่ยมันกดได้นานไง จะจะได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ เออ ปราสาทไฟไม่เอา รำคาญ โอ้โห น้ำแข็งโผล่นะ แต่กดไม่ติดอีกละ โอ้ น้ำแข็งเธออยู่หนใด เธอมาให้ฉันได้เห็น กดยังไม่ได้เลยตอนนี้กู นี่พันสองพันแล้วไม่ว่าที่ผมกดไม่ได้น้ำแข็ง เอส เลยเนี่ย อ่า ถ้าจะนะ โอ้โห มันโผล่มาของดีทั้งนั้นเลย กดไม่ได้ สภาพ เปิดมาแบบ อือหือ เฮ้ย ไม่เอาแล้ว ล้นแล้ว อ่า เดี๋ยวเหมือนแช่ขวาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แฮะ โอ้โห อัญมณีคอสตูมไม่อยากได้ ไม่เอา ไม่เอาไฟ เอาน้ำแข็ง มากูกดเรียงเลย โอ้โห สภาพอนาถมาก อนาถ อนาถ อนาถมากเลยดูดิ เหลือหกพันแล้วครับ ตอนนี้เรา เรายังไม่ได้น้ำแข็งเลยสักชิ้นหนึ่งนะ เอ้ย เมื่อกี้มาถึงสุ่มไปสองพันเรายังไม่ได้น้ำแข็งสักชิ้นหนึ่งนะ สองพันหรือพันเดียววะ เอ้ย น้ำแข็งมันเริ่มไปออกขวาแล้ววะ มันโยกหลอกวะ แบบ ไปออกโยกให้หลอกเราไปกด เอ้ย หายไปไหนวะ อ๋อไม่เอา ไม่เอาคอสตูม ใครจะเอาก็เอาไปไม่เอา กูจะเอา ไอ เออ ปราสาท ไม่ มันถึงกูเรียกปราสาทแล้ว อือหือ คอสตูมอีกแล้ว กู กูจะได้อัญมณีคอสตูมมาใช้เทแล้วเนี่ย สุ่มไปหมื่น สุ่มไปหมื่นห้า ได้คอสตูมมาใช้ <laughs> โคตรดีเลย เราขาด A บวกอีกสี่ชิ้นนะครับนะ แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะ ถ้ามันเล่นตัวแบบออกอันละพันนี้ก็เหนื่อยน่าดูเลยนะ ออกมาเถอะยังไงก็สุ่มอยู่แล้วอีเวนต์เนี้ย ไม่หนีไปไหนหรอกออกมาเป็นกำลังใจหน่อย ประสาทไฟแล้วมันตามมาหลอกหลอนกูจัง นี่กดมั่วแล้วนะ เฮ้ยเหลือสี่พันแล้วยังกูยัง ขาดอีกตั้งสี่ชิ้นเลย ถ้าจะหนักแล้วกู โอ้โห สี่พันสิบแปดเพชรนะ เรายังขาดอีกตั้งสี่ชิ้น ถ้าจะไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ละงานนี้ นี่ขาดอีกสี่ชิ้นอ่ะโอ้โหถ้าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแพน คือออกมาให้สักสองอีกสักสองชิ้นก็ยังดีว่าอย่างน้อยก็ได้ Immortal Mimion มากอดหน่อย คือสามชิ้นนี่คือแบบสุ่มได้แบบ คือได้แค่หกอันนี้คือแบบ S สามชิ้นคือเอาไปทำอะไรไม่ได้เลยนะตรงๆ คือแบบทำอะไรไม่ได้จริงๆอะไรนะ เอ้ยเหลือสามพันห้าแล้วยังไม่ได้เออมาอันที่เจ็ด กว่ากูจะเห็นสักอันหนึ่งแบบโอ้โห สองพันโผล่ทีแบบเนี้ย ค่าตัวน้องสูงไปนะ โอ้ เฮ้ยในนี้กูยังไม่เห็นเลยนะแบบกดแล้วก็ได้ S เนี่ยไปไหนวะ S กู ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไอไอประสาทไฟอะ เต็มคลังแล้วตอนเนี้ย อ๋อจ้าอ๋อจ้าไม่ได้หรอก โอ้โหสองพันห้าแล้วนะ สองพันห้าดูดิเราจะได้ไหมแบบ A บวกสามชิ้นในสองพันห้าเนี่ยไม่อืม ขาดผมโอ้โห โผล่มาสองอันติดเลยจ้า ฟิกเกอร์โยกนี่ โอ้โห โอ้ประสาทมันชอบไปออกฝั่งซ้ายพอกดซ้ายมันออกฝั่งมันก็ไม่ออกนะ ไหนได้อีกกี่ชิ้นกันดูดิ เจ็ดนะตอนนี้เราขาดอีกสามชิ้นกับเพชรประมาณสองพัน สองพันสองร้อยกับอีกห้าสิบเพชรนะ คิดจะได้ไหม โอ้ โอ้ โอ้อันที่แปดมาแล้วโอ้ โอ้โอ้อีกสองชิ้น หน้าแทบวูบ มาตอนนี้เข้าสู่ช่วง สองพัน เพชรสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวนี้เราจะได้ ไอ ปราสาทนั้นมาสักชิ้นไหม โอ้โห โอ้ไปไหนหมดวะ เงียบครับเงียบนะ ตลาดช่างเงียบง่ายจริงๆโอ้ โอ้ โอ้เอาเข้าไป โอ้เอาเข้าไป เอาเข้าไปอ่ะเอาเข้าไป อือหือ เกลือได้เต็มใจจริงๆเฮ้ยเอบวก น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งมับก็ให้แม่ไฟทั้งนั้นโอ้ยกดผิด ไปเปิดแพ็คอะไรของกูเนี่ย จะได้สักพันหนึ่งไหมไม่เอาไม่มีไม่ให้ด้วยหืม น้ำแข็งพันสุดท้ายครับกับการตามล่าน้ำแข็งอ่ะสองชิ้นสุดท้ายนะ โอ้ยไฟมาทำหอกอะไรเออ อีกชิ้นหนึ่งมาแล้วครับนะอีกหนึ่งพันเพชรสุดท้ายครับนะโอ้ คงจะเจริญ เออได้อีกร้อยหนึ่งมา น้ำแข็งไหมโอ้น้ำแข็งกู น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ไหนวะ โอ้ยกูตามหาน้ำแข็ง โอ้น้ำแข็งกูไปไหนวะ เอออยากได้น้ำแข็ง โอ้ไฟอยู่ได้ไม่ต้อง ตอนนี้ไฟขึ้นแล้วเนี่ย น้ำแข็ง ชิ้นสุดท้าย ขอ ขอขอหมดหมดแล้วกูหมดแล้วหมดแล้ว เหลือไม่เท่าไหร่วะ มาอีกร้อยเพชรสุดท้ายนะนี่ร้อยเพชรสุดท้ายจริงๆอันสุดท้ายครับน้ำแข็งอืม โอ้ โอ้เก้าทับสองเก้าทับสิบเมลเลย ชิ้นเดียวแบบชิ้นเดียวจริงๆเองอ่ะ อันนี้จะวัดผลให้กูได้ไหม โอ้โอ้ย เฮ้ยกูช็อกเลย นี่เปิดแบบไม่หวังแล้วนะถึงจะหวังนิดน้อยอ่ะไอ้ไม่คาดคิดว่ามันจะออกมาแบบแพ็คฟรีอ่ะโอ้โห ตาไหลเลย กูกูบิดแพ็คแพ็คฟรีเว้ยโอ้โหแพ็คฟรีไม่ออกมาให้อันสุดท้ายโอ้เป็นความหวังอย่างล้นพ้นตัวเลยดูดูดูเพชรกู เหลือศูนย์เหลือแต่สามแปด เหลือแต่คอยกับรอยยิ้มอ่ะ บอกเลยไอไอไอเรื่องตามหาให้ครบสองหมื่นเพชรนั่นช่างหัวมันไปเลยปีปีหน้ากูก็ไม่ทำด้วย แรกมาก่อนแล้วกันนะ เราได้ A บวกปราสาทไฟมาทั้งหมด เกือบห้าสิบชิ้นนะ ส่วนปราสาททองเนี่ยเราได้ประมาณยี่สิบชิ้นนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เราจะเลือกกันดีกว่านะ กูเลือกอันไหนดีวะ ขอยังไม่เลือกก่อนละกันนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะจะทำรีวิวให้อย่างแน่นอนนะครับนะ จะจะเลือกตัวไหนได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ส่วน Evo e l o n i เนี่ยรอได้เลยนะ เดี๋ยวผมทำให้แน่นอนเนาะ คลิปรีวิว Evo e l o n i เนี่ยน่าจะมา ช่วงแบบวันปีใหม่กันเลยนะ น่าจะลงปีหน้า เออ ลงปีหน้าอะไรแบบนั้นนะนะ ก็ผมขอใช้เวลาอยู่กับครอบครัววันพรุ่งนี้สักวันหนึ่งนะครับนะ วันที่หนึ่ง มกราปีหน้าเนี่ย น่าจะลงมันจะน่าจะมาทำคลิปแล้วก็ลงให้นะครับนะ อีเวนต์เนี่ยหมดวันที่สามดิปีหน้าเลยนะครับนะ หมดปีหน้าวันที่สามไปนะ ก็ค่อยๆทำก็ได้นะครับนะ มีเวลาอีกหลายวันมั้ง นะโอเค ประมาณนี้นะครับนะ ก็สรุปอีเวนต์นะ ตอนแรกผมเริ่มสุ่มที่ หนึ่งหมื่นสามพัน ใช่ไหมครับ มึงประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เกือบสองร้อย แล้วก็ได้เพชรคืนมาเนี่ยก็รวมๆกันแล้วก็น่าจะได้ประมาณเกือบพันหนึ่งก็จะตีว่าประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับ อีเวนต์นี้ที่เราโดนไปนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะสำหรับตัวละครแบบนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรถือว่าแพงไหม ก็ไม่ได้ไม่ได้ต่ำไม่ได้ต่ำแล้วก็ แพงไหมก็ถือว่าแพงนะเออหมื่นห้าแต่ได้แต่ถามว่าตัวละคร top ๆแบบนี้ก็ถือว่าโอเค อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าเออก็ยังดีว่าที่กูปิดเนี่ยเออ หมื่นห้าก็ยังดี อย่างน้อยมันก็ปิด อย่างน้อยมันก็ไม่แตะสองหมื่นน่ะนะ เพราะว่า มันมีอีเวนต์ของอะไรวะเอ่อ Dark Lulu Bell ก็โดนประมาณนี้เท่ากันเลยก็ถือว่าโอเคยังยังไม่ได้แบบทุบประวัติศาสตร์เท่าไหร่นะรอบที่แล้วโดนทุบดีนะไม่โดนทุบประวัติศาสตร์สองหมื่นเพชรอะไรแบบนั้นอ่ะเออก็ยังก็ยังโอเคอยู่โอ้ โอก็โอวะนะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ถ้าเกิดใครจะสุ่มอีเวนต์ขอให้พรให้โชคดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับนะ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีใหม่ที่ดีนะครับแล้วก็ พักผ่อนวางโทรศัพท์ไปอยู่กับครอบครัวบ้างก็ดีนะครับ หรือว่าอยู่กับตัวเองเนาะเพราะว่าให้เวลากับตัวเองบ้างนะนานๆทีจะได้แบบมีเวลาอยู่กับตัวเองนะพักผ่อนอยู่กับตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วยนะครับนะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ครับ ปีหน้า บ๊ายบายลาตรีสวัสดี